โดจีน เวียดนาม ประชากรเวียดนามเกินครึ่งทำการเกษตร แต่ยินว่ามีหมู่บ้านประหลาดอยู่ด้วยเหรอครับ แต่ละบ้านต้องเลี้ยงเจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้เอาไว้ สัตว์ร้ายที่ว่าก็คืองูนั่นเองครับ การอาศัยอยู่ร่วมกับงูเห่าที่ขึ้นชื่อเรื่องพิษสง ชาวเวียดนามใจกล้าแห่งหมู่บ้านบิงเซิงไปชมกันได้เลยครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านที่ตามหาแล้วครับ แทบจะอยากวิ่งเข้าใส่ให้สมกับที่ตามหามานานเลย แต่ว่ามีรั้วล้อมสมิดชิดเลยนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่บ้างไหมครับ เราเข้าไปด้านในหมู่บ้านผ่านรั้วที่ปิดไม่สนิทแต่ก็ยังมีประตูที่ล็อกไว้อยู่ครับ ขณะที่เรากำลังหมดหวังที่จะหาเจออยู่นั้น โอ้ my god เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างครับ เหมือนจะถ่ายได้แวบๆครับ นั่นนางเอกที่เราตามหาใช่หรือเปล่า เอสไลน์ที่แม้แต่จอนจีฮยอนยังต้องอิจฉาครับ ในที่สุดเราก็เจอตัวเข้าให้แล้ว
ค่ะ ทุกครอบครัวในหมู่บ้านเราเลี้ยงงูเห่าค่ะ หมู่บ้านอื่นเนี่ยอาจจะเลี้ยงงูชนิดอื่นปนบ้างนะคะ แต่ว่าเราเลี้ยงแค่งูเห่าอย่างเดียวเท่านั้นเองแหละค่ะ
อย่างที่รู้กันครับ ถ้าพูดถึงงูที่พิษร้ายที่สุดในบรรดางูทั้งหมดก็ต้องมีงูเห่ารวมอยู่ด้วยครับ คนในหมู่บ้านบิงเซิงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับงูเห่าที่มีพิษร้ายกาจครับ
เพราะว่างูเห่าโตเร็ว ก็เลยขายได้ดี แถมงูเห่ายังขายได้ราคาแพงกว่างูชนิดอื่นอีก
อ๋อ ค่ะ
เราถึงเลี้ยงงูเห่ากันนะคะ
ค่ะ
ฟาร์มงูที่ทำกำไรได้มากกว่าไร่สวนทั่วไปครับ เราเดินทางมายังฟาร์มที่กิจการดีที่สุดในบรรดาฟาร์มงูเห่าทั้งหมดล่ะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ต่อให้งูจะสร้างรายได้ให้แค่ไหน ก็ไม่เห็นต้องซ่อนซะลึกลับขนาดนี้เลยครับ มันช่างหายากหาเย็นจริงๆ เหมือนกำลังเล่นซ่อนหา พอเรามองที่พื้นดีๆครับ นั่นคืออะไรจะเอ๋ซ่อนอยู่นี่เองครับ เจ้าของก็ปรากฏตัว พร้อมกับพางูเห่าตัวที่ใหญ่ที่สุดออกมาให้ดูครับ โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ
ที่หมู่บ้านนี้ผมเป็นคนหัวงูไม่ใช่คนเลี้ยงงูไว้เยอะที่สุดนะครับ
น่าจะอย่างแรกแหละ
ขายไข่งูด้วยครับ ส่งออกไปที่จีนเยอะมากๆเลยล่ะครับ
ในบรรดางูทั้งหมดของที่นี่ครับ มีงูอีกระดับที่ต้องแยกเอาไว้ ห้องส่วนนี้ครับแค่ basic นะครับแค่ basic อุณหภูมิความชื้นพอดิบพอดีทุกอย่างโอเคครับ งูเห่าห้องสวีทที่ตรงตามสเปคของลูกค้าอยากเห็นหน้าตาจริงๆเลย <laughs> งูเห่าตัวนี้ผิวพรรณช่างเปล่งปลั่งกว่าตัวอื่นครับ เป็น VIP นี่มีความสุขจริงๆ การดูแลก็แตกต่างตามราคาค่าตัวนะครับ มีโรงแรมเฉพาะให้กับงูเห่าราคาแพงซะด้วย งูที่ได้รับการประคบประหงมอย่างดีพอข่าวลือแพร่ออกไปที่นี่ก็เลยมีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเลยครับ มาทำไมครับเนี่ย
อ๋อมาซื้องูครับ
จัดให้ตามแบบและขนาดตามต้องการล่ะครับ เป๊ะเวอร์
อยากได้งูแบบไหนล่ะคะ
ขอตัวใหญ่แล้วก็ขาวหน่อยนะครับ
อ๋อ
เฉพาะจำนวนที่เลี้ยงในหมู่บ้านเห็นแล้วก็ต้องร้องโอ้ การหาตรงตามสเปคของลูกค้าครับเป็นของกล้วยๆ พอเลือกงูเสร็จก่อนอื่นก็ต้องเอาไปชั่งน้ำหนักครับ ราคาขึ้นอยู่กับน้ำหนักนี่แหละครับ ราคาจะออกมาเท่าไหร่กันนะสงสัยจุงเบย
กิโลละ10 ล้านดงค่ะ ตัวนี้หนัก5 โลครึ่งก็15 ล้านดงค่ะ
ยังมีวิธีการอัพราคางูให้สูงขึ้นอีกด้วยนะครับนั่นก็คือ
เอาไปทำเล้างูค่ะ
สงสัยเมาเหล้าแล้วหมู่บ้านบิงเซิงที่มีงูเห่าอยู่เยอะกว่าพื้นที่อื่นครับ อุปสรรคในอดีตกลายเป็นรายได้หลักสำคัญ เหมือนฟ้าหลังฝนอันสดใส กว่าจะผ่านมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เพราะสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการเผชิญหน้ากับพิษงูนั่นเองครับ
ใส่ถุงมือยางก่อนแต่ไม่ช่วยอะไรค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
แล้วก็ไม่ต้องไปหรอกค่ะเพราะว่าเรามีวิธีการจับงู
ค่ะ
รับรองว่าไม่ต้องห่วงที่หมู่บ้านของเรามีวิธีจับงูเห่าโดยเฉพาะ
อ๋อค่ะ
เธอเผยเคล็ดลับที่ได้จากประสบการณ์กับเราครับ ก่อนอื่นต้องจับที่ลำตัวของงูไม่ใช่หาง และพองูเริ่มยกหัวขึ้นก็ให้หมุนเบาๆครับนี่แหละจุดสำคัญนะครับ แต่ก่อนที่จะได้เคล็ดลับนี้มาก็ต้องเจ็บตัวอยู่หลายครั้งล่ะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่แผลเป็นให้ดูต่างหน้าเท่านั้นเองครับ กว่า500ครอบครัวในหมู่บ้านบิงเซิงเลี้ยงงูครับ และยังมีอีกหลายคนได้รับบาดแผลจากงู ประสบการณ์ทำฟาร์มงูมา30 ปีเรื่องแค่นี้ทำอะไรพวกเขาไม่ได้หรอกครับ คนในหมู่บ้านได้หาวิธีการรักษาพิษงูขึ้นมาเองซึ่งแต่ละบ้านต้องปลูกต้นไม้ต้นนี้ไว้ไม่ต่ำกว่า1ต้นนี่คือยาแก้พิษของงูครับ
ถ้างูกัดก็ใช้ผลของต้นไม้ต้นนี้รักษา
ค่ะ
ความรู้ที่ไม่มีในหนังสือหรือว่าคอมพิวเตอร์อาศัยประสบการณ์ล้วนๆครับ เพราะมีสิ่งสิ่งนี้จึงไม่ต้องกลัวพิษของงูเห่าอีกต่อไป
กินสดๆเหรอคะ แล้วต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่าอะไรเหรอคะเนี่ย
ชื่อของมัน
ชื่ออะไรคะ
ฉันไม่รู้ว่าชื่อมันเหมือนกันค่ะ
หรือว่าแค่รักษาได้เหรอคะ
งูกัดก็ใช้รักษาได้
อืมค่ะ
โชคิง7,000 ล้านวิธีรักษาเมื่อถูกงูเห่ากัด มีต้นไม้แก้พิษงูที่คนในหมู่บ้านเท่านั้นที่รู้จักครับ จริงๆก็ไม่ได้ใช้แค่ผลอย่างเดียวนะครับเอาใบมาตำให้ละเอียดคัดน้ำออกแยกไว้ต่างหากก็ใช้ทำยาแก้พิษได้ครับ นำใบที่ตำแล้วมาวางบนแผลหรือว่าดื่มน้ำคั้นก็รักษาหายเหมือนกันนะครับ นี่เป็นยาสมุนไพรที่ได้จากธรรมชาติครับ เธอได้เตรียมเซอร์ไพรส์สำหรับทีมงานด้วยครับ ไม่รู้ว่าของขวัญตรงหน้าคืออะไรครับเราทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้น แต่ว่าพอเปิดฝาเท่านั้นแหละครับงูอีกแล้วเหรอเนี่ย ช่วงเวลาลุ้นระทึกว่าของพิเศษนั้นคืออะไรครับอยู่ๆชาวบ้านก็เดินมาเป่าขลุ่ย หรือจะเป็นโชว์งูที่เคยเห็นในหนังนะครับเนี่ย แต่ว่างูเห่าต้องเต้นกลับนอนนิ่งไม่ยอมขยับเลยครับ ความพยายามเรียกงูที่ดูลำบากลำบนปนน่าสงสาร และในตอนนั้นเองครับ คุณพระ เป็นไปได้อย่างไรครับไม่อยากเชื่อตาตัวเองเลยงูเห่าเต้นจริงๆเหรอครับเนี่ยงูเห่าเต้นครับ เหมือนเลื้อยออกมาตามเสียงขลุ่ยประหลาด ทนออกสเต็ปไม่ไหวแล้วครับตอนนี้เลื้อยมาที่เวทีแล้วครับ ส่ายแล้วก็โยกโยกแล้วก็หมุนแล้วก็สะบัดนะครับ เหมือนผ่านมาหลายเวทีครับโชกโชนเหลือเกิน dance dance สุดยอดนักเต้นของเวียดนามตอนนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว
ระวังเลื่อยไปหานะ น่ากลัวค่ะน่ากลัวมากเลยฉันกลัว
เหตุผลที่เรากลัวงูเห่านั้นเพราะว่าพิษที่ร้ายกาจของมันครับ และสิ่งที่กำลังทำอยู่ขณะนี้ก็คือการรีดพิษงูเห่าครับ
กำลังรีดพิษงูค่ะ
ค่ะ
งูเห่าที่ปล่อยพิษใส่ฝ่ายตรงข้ามจนถึงแก่ความตาย ถ้าออกแรงรีดเบาๆปริมาณพิษที่ได้ต่องูหนึ่งตัวก็คือ2 cc ครับ ถึงจะน้อย แต่อานุภาพของมัน รุนแรงมากกว่าที่คิดนะครับคุณผู้ชม นี่อะไรฮะเนี่ย
และนี่ก็คือผัดหนังงูนะครับ
แปลงร่างเสร็จเรียบร้อยครับ น่าจะนำมาประกอบอาหารได้ทุกส่วนเลยนะครับเนี่ย เมนูแรกนำหนังงูมาผัดกับเครื่องเทศออกมาเป็นผัดหนังงูครับ นี่แค่เมนูเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ
ส่วนจานนี้ก็เป็น งูนึ่งครับ กับสมุนไพร
ใส่สมุนไพรแล้วก็เนื้องูลงไปให้ได้เคี้ยวเล่นอาหารที่ทำเลี้ยงทั้งครอบครัวนะครับแม่น่าอร่อยจริงๆมีกลิ่นหอมสมุนไพรแถมอร่อยด้วยครับ และนี่ก็เป็นเมนูแกงที่ช่วยบำรุงสุขภาพครับ สมุนไพรจีนที่ว่าดีต่อร่างกายใส่ซะเต็มหม้อเลยครับ อยากลองชิมแล้วครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อาหารที่สั่งมาเสิร์ฟแล้วนะครับวางเลย
วางเลยครับเมนูงูสุดพิเศษอาหารเย็นที่หาได้เฉพาะที่หมู่บ้านงูเห่าแห่งนี้นะครับ ถ้าหากได้ชิมสักครั้งหนึ่งรับรองว่าจะติดใจจนแทบจะไม่อยากวางช้อนเลยครับโอ้โห รสชาติที่คนกินเท่านั้นที่จะรู้ได้ครับ แต่ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าอร่อยไหม
จานนี้คืออาหารบำรุงร่างกายดีมากเลยครับ ผมชอบที่สุดเลยครับ
ว่าแต่ว่าทำไมถึงมีแค่พวกผู้ชายมากินเมนูเนื้องูนี่ล่ะครับ
สุดยอดเลยครับ อร่อยครับ
ทำไมถึงไม่เห็นมีผู้หญิงมากินเมนูนี้เลยสักคนเดียวล่ะครับเนี่ย
คือเนื้องูกินแล้วมันดีต่อร่างกายนะครับ โดยเฉพาะกับผู้ชายนะครับ ครับ สาวเกาหลีที่สนใจติดต่อมาได้นะครับ หนุ่มเวียดนามรออยู่นะครับ
มาครับมาลองกินกันเลยมาลองกินกันเลย
ทีมงานทนคำชวนของชาวบ้านไม่ไหวครับ จะต้องขอร่วมโต๊ะชิมเมนูงูบ้างครับ
มาเลยครับ
เมนูแรกเป็นเครื่องดื่มที่มีสีสันน่ากินครับ ไม่รอช้ายกดื่มทันที ว่าแต่ว่ามันคืออะไรกันล่ะครับเนี่ย มันก็คือผลไม้ของชาวเวียดนามมะพร้าวนี่เองครับ พอคั้นน้ำแล้วก็ดูหวานชื่นใจ แต่ว่า เลือดสดๆของงูครับหยดติ๋งติ๋งติ๋ง เครื่องดื่มสีแดงได้มาแบบนี้นี่เองครับโชคิง7,000 ล้าน appetizer ของร้านนี้ความจริงคือเนื้อเลือดงูนั่นเองครับ ทีมงานยกขึ้นดื่มรวดเดียวหมดโดยไม่รู้ตัวครับ ครั้งแรกในชีวิตที่ดื่มน้ำเลือดงู รสชาติเป็นยังไงบ้างล่ะครับช่วยบอกหน่อยครับ
เออมันเลี่ยนๆนะครับ
แต่เขาก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับ ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ รสชาติแปลกใหม่ กลิ่นหอมแปลกๆของเนื้องู รสชาติเป็นไงครับ ถูกปากหรือเปล่าครับเนี่ย
อืมเอ้ยก็อร่อยดีครับ ก็หนึบหนับดีนะครับ
ความโชคดีที่เข้ามาในหมู่บ้านชนบทชาวเวียดนาม นั่นคืองูเห่า เราขอให้ชาวบ้านทุกคนมีความสุข ใช้ชีวิตร่วมกับงูแบบนี้